สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้แม่โชกุนสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งวิธีการล้างกระชายในแบบฉบับของบ้านแม่โชกุนเด้อจ้ะ เฮ็ดจั่งใด เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ก่อนอื่นแม่โชกุนสิล้างอุปกรณ์ก่อน เนื่องจากว่าเครื่องบ่มีน้ำมัน ก็เลยต้องให้พ่อบ้านไปซื้อน้ำมันก่อน แม่โชกุนก็สิล้างอุปกรณ์ถ่า เพราะว่าต้องบ่ให้มันเปื้อนนะ เพราะว่ามันสิมีขี้ดินติด แล้วมันสิบ่สวย กระชายเฮาสิบ่งาม ก็เลยต้องล้างเอาดินแดงออกก่อน นี่ ล้างอุปกรณ์ เปิดน้ำถ่า ที่สำคัญคือกระชายที่เฮาสิเอามาล้าง เฮาต้องแช่น้ำไว้ก่อนจักพักหนึ่ง เพื่อให้ขี้ดินมันล้างง่ายแหม ให้มันหลุดหล่อนออกง่าย อันนี้ก็เป็นกระชายที่แม่โชกุนแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
ในกะต่าพุ้น ในเข่ง แล้วก็ในคุ เป็นกระชายที่แม่โชกุนตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว เพื่อสิรอการล้าง ทีนี้เฮาต้องเอามาแช่น้ำไว้ เพื่อให้กระชายนั้นสามารถล้างได้ง่าย นี่แม่โชกุนสิเอาให้เบิ่งเด้อ เป็นกระชายที่ตัดแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เนื่องจากพื้นที่บริเวณแถบนี้มันเป็นดินแดงและก็เหนียว กระชายก็เลยกลายเป็นสีแดง สีแบบนี้ละ เฮาต้องล้างออกอีกเทื่อนึง ส่ำนี้บ่ทันสะอาดเด้อจ้ะ ก่อนเฮาสิทำการล้างกระชาย เฮาต้องเทสเบิ่งความแฮงของน้ำ แรงดันของน้ำก่อน เพราะว่าคันน้ำแฮงเกินไป ก็สิเฮ็ดให้ผิวกระชายนั่นฉีกขาดได้ ก็เลยต้องปรับความแฮงน้ำ เอาฝ่ามือวัดเบิ่ง พอได้ความแฮงที่พอใจแล้ว เฮาก็มาเริ่มล้างกระชายกันได้เลยจ้ะ การล้างกระชายก็คือตามที่หมู่เจ้าเห็นนี่ล่ะ ก็ฉีดลงเบิ่งกระชาย แล้วคันอันใดมันบ่ทันสะอาด เฮาก็แค่พลิกกลับด้าน ทิกๆ เอานะ ภาษาบ้านหมู่เฮา ทิกๆๆ กลับด้านขึ้นมา แล้วก็ล้างฉีดไปเรื่อยๆ แบบนี้ล่ะ เฮาต้องใช้เข่งเด้อจ้ะ เพราะว่าขี้ดินอิหยัง สิ่งสกปรกต่างๆ ที่มันเคลือบอยู่ มันก็สิได้ไหลออกไป คันเฮาเอาคุเอาหยังมันก็สิน้ำขังหั้นนะ นั่นล่ะ เฮาก็เลยต้องเอาเข่ง ก็คือสิฮู้กันอยู่ดอกเนาะ มีแต่คนใหญ่เบิ่งคลิป การล้างแต่ละเทื่อก็อย่าใส่หลายจนเกินไป หรือใส่น้อยจนเกินไป ใส่ประมาณพอดีพอดี ใช้เวลาล้างประมาณนาที นาทีกว่าๆ 2 นาทีแล้ว ต่อเข่งประมาณนี้จ้ะ อันเข่งนี่ก็บ่แม่นว่าเต็มเข่งเด้อจ้ะ อันนั้นล่ะ ส่ำหมู่เจ้าเห็นในคลิปนั่นล่ะ ใส่ส่ำนั้นล่ะ ล้างประมาณนาที 2 นาที ให้มันสะอาดเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อย เฮาก็เอากระชายไปตั้งไว้พักให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อน คือว่าให้มันเหือดน้ำ แล้วจั่งค่อยเอาไปพักเทิงผ้าอีกเทื่อหนึ่ง แม่โชกุนก็สิล้างแบบนี้ล่ะไปเรื่อยๆ จนกว่าสิหมดกระชายเนาะ หลังจากที่เฮาล้างกระชายเรียบร้อยแล้ว มันก็สิได้กระชายแบบนี้ล่ะ พักให้สะเด็ดน้ำ หลังจากนี้แม่โชกุนก็สิเอาไปเทใส่ผ้า เพื่อให้ผ้านั้นซับน้ำให้กระชายนั้นแห้ง ก็บ่แห้งสนิทดอก หมายถึงว่าให้ผิวมันแห้ง แล้วก็พร้อมที่จะบรรจุถุงไปส่งลูกค้าเนาะ แม่โชกุนก็สิมาเทใส่ผ้าแบบนี้ล่ะ แล้วก็ยายๆๆ ออก ผึ่งให้แห้ง เจ้าจะเปิดพัดลมใส่หรือเจ้าจะผึ่งลมก็ตามสะดวก เอาที่ว่าให้ผิวกระชายแห้ง คันเฮาฟ้าวเฮาก็เปิดพัดลมใส่ คันเฮาบ่ฟ้าวเฮาก็ปล่อยไว้ตามธรรมชาติจั่งซั้นล่ะ ช่วงนี้อากาศเย็นอากาศหนาว ลมก็พัดวีวี แป๊บเดียวก็แห้งแล้ว ในคลิปนี้แม่โชกุนกำลังมัดเด้อจ้ะ มัดกำละ 10 บาท มัดเอาไว้ให้ยายขาย ถ้าเบิ่งเด้อ แม่โชกุนเฮ็ดกำใหญ่ๆ เด้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าแม่โชกุนบ่ได้ซื้อ มันเป็นของที่ปลูกอยู่ในสวน ก็สามารถเฮ็ดกำใหญ่กว่าหลายๆ เจ้าได้ เพราะว่าเขาเจ้ารับต่อมา ซื้อต่อมา เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดกำน้อย แต่ของแม่โชกุนนี่ของออกจากสวน อันนี้แม่โชกุนก็แพ็คใส่ถุงเพื่อสิเอาไปส่งให้ลูกค้าเนาะจ้ะ เพิ่นสั่งหลายกิโลก็ต้องแพ็คใส่ถุงใหญ่ เฮาก็ใส่จั่งซี้ล่ะ เฮาบ่ได้มัดกำดอก เฮาก็ขายเป็นกิโลเลย กิโลจักบาทก็แล้วแต่ตกลงกัน ราคาตามท้องตลาดนั่นล่ะ แต่ว่าแม่โชกุนบ่ได้ให้เป๊ะๆ ใด แถมจ้ะ แถมตลอด ไม่เคยให้เป๊ะๆ เลย มีแต่แถมกับแถมจ้ะ ผู้ใดซื้อกับแม่โชกุนนี่ คุ้มค่า คุ้มค่าที่สุดจ้า